สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับสรุปอัปเดต patch ของวันที่ ยี่สิบแปด เดือน แปด หกแปด นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับกิจกรรมที่คุณควรจะฟาร์มจริงๆ จะเป็นกิจกรรมตัวของ Welcome Marcel นะครับที่จะเป็นกิจกรรมแบ่งเป็น tier ต่างๆนะครับซึ่งกิจกรรม Welcome Marcel เนี่ยนะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม tier นะ Silver Tier Gold Tier และ Ultimate Tier เราเอาอย่างนี้นะครับตัวของ Silver Tier เนี่ยผมจะแนะนำที่ สี่ dungeon นะครับ dungeon แรกนะครับผมนั่นคือตัวของแมลงนะครับดันแมลงเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าด้วยค่า craft ที่ถูกนะครับผมค่า craft เนี่ยมันใช้เปลือกแมลงในการ craft ค่า craft มันจะตกอยู่แค่ไม่ถึง gem นะครับสำหรับการลงต่อหนึ่งครั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ save มากๆนะครับไม่อยากจะขาดทุนเลยแม้แต่ gem เดียวนะครับดันแมลงช่วยตอบโจทย์คุณได้ เพราะค่าลงมันไม่ถึง gem นะครับแล้วพอคุณลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับขอแค่ drop อะไรก็ได้ครับจะเป็นหิน orb หินบวกก้อนเดียวกำไรทันทีนะครับแต่กำไรไม่เยอะนะอันนี้ต้องคุยกันก่อนนะครับประมาณนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไปลุ้นของในตัวของ Silver Tier เอาเนาะซึ่งหลักๆก็จะเป็นพวกไบแอมขั้นแดงอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมดันที่แนะนำอีกหนึ่งดันก็จะเป็นตัวของ หนึ่งร้อยยี่สิบ Lycan นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ Lycan เนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากๆอยู่แล้วนะครับสำหรับดันนี้นะครับดันนี้เนี่ยมีเสี่ยงขาดทุนบ้าง เพราะว่าตัวของ craft เนี่ยนะครับมันอยู่ใกล้ๆ สามสิบ ฟอสในช่วงที่แอร์ test นะประมาณ ยี่สิบเก้า เนาะซึ่งณปัจจุบันวันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันที่ผมทำคลิปเนี่ยว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่หรือว่ามันจะอยู่ในราคาเดิมนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันอยู่ในราคาประมาณ ยี่สิบเก้า ฟอสเนี่ยมันจะต้องใช้หินขาวประมาณ สอง ประมาณ สาม เม็ดนะครับมันถึงจะโปรได้นะครับผมนั่นก็คือมันมีโอกาสที่จะขาดทุนได้นั่นเองแต่ว่าตัวของ หนึ่งร้อยยี่สิบ Lycan เนี่ยนะครับออกหินค่อนข้างดีนะครับเป็นดันที่ออกหินค่อนข้างดีเพราะนั้นพอจะวัดได้นะครับทุกคนและแน่นอนมันจบไวกว่าตัวของแมลงเยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าหลายเท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวเด็กตัวไรฟาร์มตรงนี้อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับสำหรับตัวของ หนึ่งร้อยยี่สิบ Lycan เนาะต่อไปครับ dungeon ระดับที่สามนะครับ dungeon ระดับที่สามเนี่ยผมแนะนำว่าคุณจะฟาร์ม Machinus Outpost นะครับหรือก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หุ่นยนต์นะหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หุ่นยนต์เนี่ยนะครับ drop หินน้อยกว่าตัวของ หนึ่งร้อยยี่สิบ Lycan เล็กน้อยนะครับประมาณห่างกันประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่เกินตรงนี้นะครับซึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หุ่นยนต์เนี่ยค่า craft ถูกกว่าใช้ของและระยะเวลาในการลงยาวกว่าเล็กน้อยประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการประหยัดงบหน่อยนะครับลดค่า craft ลงมาหน่อย แต่ถูกลงนะครับและใช้หินแค่ สอง เม็ดก็สามารถกำไรได้เลยนะครับ Machinus Outpost เป็นตัวเลือกที่ดี ด้านอื่นไม่ค่อยเชียร์นะครับ test มาหลายๆดันผมว่าไม่ค่อย work สักดันนะครับประมาณนี้นะสำหรับตัวของ Silver Tier ครับเรามาต่อกันที่ Gold Tier ครับคนที่จะฟาร์ม Gold Tier เนี่ยนะต้องมีของระดับหนึ่งเพราะว่า ดันส่วนใหญ่แล้วนะครับจ่ายเพชรส่วนดันที่ไม่ได้จ่ายเพชรเนี่ยนะครับหรือว่าดันที่ไม่ได้จ่ายเพชรเป็นหลักจะมีอยู่สามดันนะครับนั่นก็คือตัวของบัตรเงินอ่าบัตรทองนะครับแล้วก็ตัวของขวดเขียวนะครับซึ่งขวดเขียวตัดทิ้งไปได้เลยทุกคนมันลงนานมากนะครับนะครับกิจกรรมรอบนี้เนี่ยตัวของ Welcome Marcel เนี่ยนะครับไอ้กล่องเนี่ยมัน drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับแต่มันจะ drop มาเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งอ่าคุณไม่มีทางขาดทุนเงิน M ครับผมบอกเลยผมลงมาเยอะมากไม่มีทางขาดทุนเงิน M เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ dungeon ที่น่าลงที่สุดคือบัตรเงินทุกคนถ้าเกิดว่าคุณจบบัตรเงินได้ในเวลาไวมากอย่างเช่นของแอนเนี่ยจบประมาณห้านาทีนะครับคุณสแปมบัตรเงินลงได้เลยนะครับซึ่งของที่อยู่ใน Gold Tier เนี่ยนะครับหลักๆก็คือสิ่งที่เราต้องการสมมติมัน drop จริงๆนะมันคือใบออฟแอมนะครับแต่ต่อให้มันไม่ drop นะครับทุกคนเงินที่คุณฟาร์มได้มาเนี่ยหินที่คุณฟาร์มได้มาเนี่ยมันพอนะครับที่จะเอาไปต่อยอดในสิ่งต่างๆได้อย่างเช่นคุณจะเอาไปซื้อกล่องสุ่มใบแอมต่ออะไรประมาณนี้มันก็พอทำได้นะครับส่วนหินที่ได้มานะครับก็เอาไปขายพวกหินขาวหินแดงนะครับก็เอาไปขายเอานะครับก็ประมาณนี้อ่าส่วนแน่นอนครับการลงพวกนี้นะครับมีสุ่ม Soul Stone ด้วยนะครับสำหรับตัวของ Gold Tier นะครับซึ่งมันแค่ไม่ drop ตัวของเกรดสี่เท่านั้นนอกนั้น drop หมดนะครับผมเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าด้านนี้ก็ควรลงเหมือนกันส่วนจะลงบัตรทองได้ไหมก็ลงได้นะครับก็ลงได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณแรงพอที่จะปิดดันให้ไวหน่อยก็ลงได้เหมือนกันเพราะว่าค่าดันมาเท่ากันเลยครับอืมประมาณนี้นะครับส่วน Ultimate Tier นะครับ Ultimate Tier เนี่ยไม่ขอพูดเยอะแล้วกันนะเพราะว่ามันให้ลงดัน Ultimate ทั้งหมดนะครับสิ่งที่ผมจะแนะนำจริงๆก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับเขารีตัวของการขาย dungeon มานะครับคุณจะสังเกตว่าไอ้ตรงห้าล้านที่เราเคยซื้อไปเนี่ยนะครับมันรีกลับมาให้คุณซื้อใหม่ได้อีกรอบถ้าเกิดว่าคุณลงพวกใบดัน ห้า เอ็ม ครบแล้วนะครับคุณจะลงต่อหรือไม่นั้นอยู่ที่งบในกระเป๋าของคุณเลยนะครับเพราะว่าใบดันจ่ายเพชรทั้งหมดเลยยกเว้นตัวของขวดขาวและดรมาเซลแต่ขวดขาวและดรมาเซลเนี่ยมันเป็นดันกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะลงหรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องอีกอย่างหนึ่งมัน drop แค่สามชิ้นนะครับมัน drop ของแค่สามชิ้นเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทั้งตี้อยู่แล้วสำหรับตัวของขวดขาวและดรมาเซลนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะลงหากิจกรรม Ultimate Tier จริงๆเนี่ยนะครับคุณจะต้องลงพวกดันธาตุ Ultimate เท่านั้นนะครับมันถึงจะ drop ดีนะครับประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Ultimate Tier ขอข้ามไปประมาณนี้นะครับกิจกรรมต่อไปครับที่เราก็จะคุ้นเคยกันนะครับผมนั่นก็คือตัวของกิจกรรมกล่องสุ่มใบออฟซื้อได้วันละห้ากล่องนะครับกิจกรรมตอนนี้มีช่วยแบ่งเบาภาระเงิน M ผมปล่อยบัตรเงินทั้งคืนผมได้มาตอนนี้รวมๆกันเกือบหกร้อย เอ็ม แล้วนะครับผมบอกเลยว่าการทำ หนึ่งพัน เอ็ม อาจจะต้องจ่ายเพชรบ้างแต่จ่ายไม่เยอะอย่างที่คิดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าซื้อไหวนะผมเชียร์ว่าซื้อเถอะนะครับเรามาดูอย่างนี้แล้วกันทุกคนนะครับของเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในตลาดนะครับบางคนเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ขายนะอันนี้ต้องคุยกันก่อนนะครับแต่ว่าเรามาดูอย่างนี้นะครับคือของที่มันจะออกง่ายๆเนี่ยนะครับแน่นอนครับมันจะไม่พ้นตัวของใบแอม ขั้นกลางแล้วคุณดูใบแอมขั้นกลางดิ โอ้โหออกเพียบนะครับ ประมาณสิบใบที่คุณจะเจอนะครับมีใบดาบหนึ่งใบ มีใบดาบขั้น high หนึ่งใบแล้วก็มีใบดาบขั้น high อีกหนึ่งใบที่ออกมานะตอนนี้นี่คือกิจกรรมที่ผ่านไปแค่หนึ่งคืนเท่านั้นนะครับยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยนะครับอ่ะต่อไปครับเราไปดูที่ Magi Amp กันบ้างนะครับอันนี้คือดูแค่ของแอมชุดนะอ่ะ Magi Amp ครับขั้นกลางครับเรียบร้อยครับยาวนะครับผมเยอะมากนะครับเจอใบแอมขั้น high ครับอีกสามใบด้วยนะครับใบแอมขั้น high อีกสองใบและมีคนเปิดได้ ultimate ด้วยอีกหนึ่งใบ นะครับผมบอกเลยว่าเปิดเถอะ นะครับเปิดเถอะนี่กี่แค่ผ่านไปวันเดียวเองนะครับจริงๆมันไม่ถึงวันด้วยซ้ำนะแค่ผ่านไปวันเดียวอ่ะผมตีว่าหนึ่งวันนะครับมีคนเปิดได้ขนาดนี้คนที่จะเปิดได้มันอาจจะเป็นคุณก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดเถอะครับนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับส่วนบอร์ดนะผมบอร์ดเนี่ยจริงๆผมทำคลิปอัปเดตเพิ่มเติมไปแล้วเนาะซึ่งไอ้บอร์ดนี้เนี่ยคุณซื้อมาครับคุณสามารถฝากสมุดได้นะครับมันจะอยู่ที่หน้าตรงนี้เลยนะครับผมกดไปที่ความสำเร็จเนาะเพราะว่าของผมนะเสร็จแล้วนะครับมันจะอยู่ที่ collection board ครับซึ่งพอคุณฝากครบเนี่ยมันจะได้ critical damage เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะ K Violet นะครับ K Spy นะครับผมแล้วก็ตัวของ Zero อ่ะ Zero Black Zero Silver แล้วแต่นะครับซึ่งอันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นกิจกรรมนานแล้วอะเออประมาณนั้นนะครับประมาณนี้เลยทุกคนเห็นไหมได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะสมมุติว่าใครไม่ทันอันนี้นะครับคุณจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้ critical damage สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมซื้อนะครับสำหรับคนที่มีเพชรพอส่วนกิจกรรมแฟรงกี้นะครับกิจกรรมแฟรงกี้เนี่ยเอาจริงๆนะครับผม stream ให้ทุกคนดูแล้วนะครับมันช่วยแบ่งเบาภาระในการซื้อใบดันคุณได้นะอย่าลืมกิจกรรมแฟรงกี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดขัดอะไรอ่ะขอวันหนึ่งขอมันลงสักช่วงหนึ่งจะเป็นเที่ยงก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ หกโมงเย็นก็ได้นะครับแล้วแต่คุณจะลงเวลาไหนก็ได้คือเก็บกล่องให้ได้เยอะที่สุดครับเพราะว่ากล่องเนี่ยนะครับสมมุติว่าคุณเก็บได้เท่าแอดเลยคือยี่สิบเก้ากล่องอย่างเงี้ยมันจะได้ตัวของแฟรงกี้บ็อกนะครับยี่สิบเก้ากล่องและแฟรงกี้เฮดยี่สิบเก้าอันเหมือนกันนะครับแฟรงกี้เฮดคุณเอาไปแลกตัวของดันธาตุ ultimate ยาวได้เลย นะครับส่วนแฟรงกี้บ็อกเนี่ยก็สุ่มได้เลยนะครับมันจะออกอะไรก็ดูกันอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่ากิจกรรมรอบนี้ดีทุกอย่างนะครับไม่มีอันไหนติเลยนะครับอย่าลืมนะครับไปเล่นกันด้วยนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวแค่ไหนก็ตามเกิดแน่นอนนะครับสำหรับแพทนี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่คิดว่าพี่มันไม่ drop ทุกครั้งหรอกมัน drop ทุกครั้งนะครับผมอย่าลืมนะว่ามันไม่ได้ drop แค่ของนะครับมัน drop ไปพวกนี้ด้วยนะครับแหมสองสามร้อยอันนะ จะเอามาจากไหนเออผมถามสามร้อยอันจะเอามาจากไหนนะครับยา จี เอ็ม เมื่อวานผมมีเอ่อยี่สิบขวด เมื่อวานนะใช้คำว่าเมื่อวานตั้งแต่ stream นะมียี่สิบขวดแม่งยังเหลือสิบแปดคิดดูนะครับมันไม่ drop เหรอถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีบางรอบมัน drop อยู่แล้วนะครับไอ้ยาพวกเนี้ยพกมาใส่มาด้วยนะครับแล้วเงิน M เนี่ยผมอ่ะเพิ่งซื้อไปวันนี้นะครับซื้อไป สี่ร้อย เอ็ม แล้วนะครับตอนนี้เอ่อกดไป สี่ร้อย เอ็ม มันหมดไงนะครับมันเหลืออยู่ประมาณ M หนึ่งนะครับนี่ฟาร์มกลับมาเอาแค่บัตรเงินที่ยังเหลืออยู่เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เอ็ม อีกแล้วนะครับ M อย่างเหลือนะครับทุกคนผมบอกเลยทำเถิดนะครับไม่ทำตอนนี้ไม่รู้ทำตอนไหนแล้วนะครับอ่าถ้าเกิดว่าดวงดีออกใบองใบแอมอะไรขึ้นมาก็ลาบลอยนะครับประมาณนั้นอืมตอนนี้ของแรเยอะกว่าเดิมอีกนะครับดันแต่ละดันพวกนั้นนี่ขาดทุนค่อนข้างยากนะครับประมาณนี้แล้วกันทุกคนถ้าคิดจะฟาร์มกันนะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่คือสรุป patch ทั้งหมดนะครับอยากจะฟาร์มอะไรไปฟาร์มนะครับแต่อย่าฟาร์มเกินที่ผมบอกแล้วกันนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะหลุดไปหน่อยนะครับถามว่าเจเขียว ดี วาย ฟาร์มได้ไหมตอนนี้เจเขียว ดี วาย ฟาร์มได้นะครับเพราะคุณอย่าลืมว่าตัวของบัตรเงินเนี่ยมันใช้ตัวของอ่า Chaos Core ตัวของ ดี เอ็กซ์ Ultimate นะครับแม่งใช้ ดี วาย นะครับลงมาเซลก็ใช้ ดี วาย นะครับเพราะนั้นมันโดนทั้ง Chaos Core โดนทั้ง ดี วาย คุณจะฟาร์ม ดี วาย ฟาร์มแจเขียวด้วยก็ได้นะครับหรือว่าใครแบบไม่อยากฟาร์มนะครับลงแต่บัตรเงินอย่างเดียวอ่าหรือว่าลงแต่ร้อยยี่สิบอย่างเดียวลงแต่แมลงเดียวก็แล้วแต่ นะครับได้หมด อืมอย่าลืมว่าเดี๋ยวก็ต้องมีคนซื้อหินไปแลกเงิน M นะครับเผื่อว่าเขาฟาร์มไม่พอไงมีคนซื้อหินไปแลกเงิน M อีกนะครับสบายทุกคนเพราะฉะนั้น ฟาร์มเถอะครับไม่ฟาร์มตอนนี้ไม่รู้ฟาร์มตอนไหนแล้วโอเคครับวันนี้คลิปสรุป patch มีเท่านี้เลยสงสัยอะไรคอมเมนต์ลงมาถามได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้เนาะหรือว่าจะไปถามในเพจก็ได้นะครับ ถ้าถามในเพจก็น่าจะตอบเร็วกว่าเลยเพราะว่ามันเตือนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ถามเนี่ยมันอาจจะไม่เตือนในบางทีนะแต่คอมเมนต์ทิ้งไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้ามาเช็คเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน